การประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ที่จบลงไปแล้ว แต่ก็ยังมีดราม่าอย่างต่อเนื่อง มีทั้งนางงามที่สละตำแหน่ง มีทั้งนางงามที่ไม่อยากเป็นควีนทวีป ผู้ชนะถูกวิจารณ์แรงว่าไม่เหมาะสมกับตำแหน่ง รวมถึงของผลการประกวดและการมอบรางวัลพิเศษต่างๆ ที่ถูกมองว่าอาจจะไม่โปร่งใส จนทำให้ภาพลักษณ์ของ Miss Universe อาจจะดูไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนเมื่อก่อน เพราะผลตัดสินที่มันค้านสายตาประชาชน แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือมันกระทบถึงการจัดการประกวดในปีหน้าที่จะจัดขึ้นที่เปอร์โตริโก นอกจากถูกมองว่าผลการตัดสินอาจจะไม่โปร่งใสแล้ว อีกประเด็นที่มีส่วนสำคัญคือเรื่องผู้ถือหุ้นของ Miss Universe เพราะผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ล้วนมีปัญหากันทั้งหมด ทั้งฝั่งของราอูลโรชาและแอนจักรพงษ์ ถึงแม้แอนจักรพงษ์จะพา JKN เข้าไปอยู่ในสภาวะฟื้นฟูกิจการแล้วก็ตาม หลังจากที่ได้ยื่นต่อศาลล้มละลายกลางไปก่อนหน้านี้โดยได้แต่งตั้งบริษัท Grant Thornton Specialist Advisory Services เข้ามาเป็นผู้ร่วมทำแผนด้วย แต่ก็ยังไม่มีการแต่งตั้งผู้บริหารจากทางฝั่งของ JKN เข้ามาอยู่ในแผนของการฟื้นฟูกิจการแต่อย่างใด หลังจากการจัดการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยจบลง ก็มีกระแสเรื่องการหนีไปต่างประเทศของแอนจักรพงษ์ แล้วหอบเงินกว่า หกพัน ล้านบาทไทยไปแปลงเป็นโทเค็นหรือคริปโตเคอเรนซีหนีไปอยู่ที่เม็กซิโก และได้สัญชาติเม็กซิกัน ผ่านการอนุเคราะห์ของราอูลโรชา ที่กระแสข่าวระบุว่าเป็นบุคคลที่คอยให้ความช่วยเหลือแอนจักรพงษ์อยู่เบื้องหลัง กระแสการหนีไปต่างประเทศครั้งนี้ของแอนจักรพงษ์มีข่าวออกมาภายหลังจากศาลแขวงพระนครใต้ศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ อ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ สองห้าหกหก ที่นายระวีวัฒน์ มาชมาดล หมอเส เป็นโจทยื่นฟ้อง JKN และแอนจักรพงษ์จำเลยที่ หนึ่งขีดสอง ข้อหาร่วมกันฉ้อโกง โดยจำเลยร่วมกันหลอกลวงแสดงข้อความอันเป็นเท็จ และปกปิดความจริง ซึ่งควรบอกแจ้งแก่โจทก์ คดีนี้ศาลไต่สวนมูลฟ้องโจทก์แล้วเห็นว่า คดีมีมูลให้ประทับฟ้องไว้พิจารณาพิพากษา โดยเมื่อถึงเวลานัด จำเลยที่สองไม่มาศาล และไม่แจ้งเหตุขัดข้อง พฤติการทำให้เห็นว่าจงใจหลบหนี จึงให้ออกหมายจับจำเลยที่สองมาฟังคำพิพากษาต่อไป ส่วนทางฝั่งของราอูลโรชาผู้ถือหุ้น Miss Universe อยู่ถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกออกหมายจับ โดยสำนักข่าวชื่อดังทั่วโลกได้รายงานว่า Raul Rocha Cantu ประธานและเจ้าของร่วมของเวทีการประกวด Miss Universe ได้ถูกสำนักงานอัยการสูงสุดของเม็กซิโก ตั้งข้อหาเกี่ยวข้องกับการลักลอบค้ายาเสพติด อาวุธ และน้ำมันเถื่อน ซึ่งนับเป็นเรื่องอื้อฉาวที่สุดเท่าที่เคยมีมาของเวทีการประกวดนางงามระดับโลก อย่าง Miss Universe แถลงการจากสำนักงานอัยการสูงสุดเม็กซิโกระบุว่าได้ออกหมายจับราอูลโรชา พร้อมผู้ต้องสงสัยอีก สิบสอง ราย เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังจากมีการสอบสวนนานกว่า หนึ่ง ปี เพื่อสืบสวนความเชื่อมโยงที่อาจเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรม หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในเม็กซิโกรายงานว่า ราอูลถูกตั้งข้อหามีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบขนของผิดกฎหมายระหว่างกัวเตมาลาและเม็กซิโก โดยสำนักงานอัยการสูงสุดของเม็กซิโกระบุว่า ราอูลเป็นหัวหน้าองค์กรอาชญากรรมที่ลักลอบขนน้ำมันเถื่อน โดยใช้เรือผ่านแม่น้ำอูซูมาซินตา ก่อนลำเลียงขึ้นรถบรรทุกเข้าประเทศเม็กซิโก สื่อดังกล่าวยังรายงานอีกว่า อัยการจากสำนักงานปราบปรามอาชญากรรมจัดตั้งของเม็กซิโก ได้ยื่นขอหมายจับราอูลในข้อหาอาชญากรรมข้ามชาติ รวมถึงการลักลอบค้ายาและอาวุธ ตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ส่วนราอูลได้เจรจากับสำนักงานอัยการสูงสุดในเดือนตุลาคม และถูกกักตัวเข้าไปอยู่ในลักษณะของการขอเป็นพยาน และได้ทำข้อตกลงการยอมให้ข้อมูลสำคัญเพื่อแลกกับความคุ้มครองทางกฎหมาย หลังจากนั้นก็มีข่าวลือเรื่องการขายหุ้นของ Miss Universe ข่าวลือออกมาว่าราอูลจะเลิกทำ Miss Universe และอาจจะมีการขายหุ้นทิ้ง ส่วนจะขายออกไปให้ใครนั้นก็ยังไม่มีรายงานที่ชัดเจน หลังจากมีข่าวลือเรื่องการขายหุ้นของราอูลออกมา ก็มีคนตั้งข้อสงสัยว่าการที่ราอูลโรชาไปซื้อหุ้น Miss Universe จากแอนจักรพงษ์มาตั้งแต่ตอนแรก เป็นการชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ถ้าไม่ชอบด้วยกฎหมายการถือหุ้นของราอูลก็จะต้องเป็นโมฆะ หุ้นทั้งหมดของ Miss Universe ก็อาจจะกลับมาเป็นของแอนจักรพงษ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่อย่างไร อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป ประเด็นเหล่านี้ส่งผลถึงความน่าเชื่อถือของเวที Miss Universe และกระทบกับการจัดการประกวดในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งมีประเทศปัวโตริโกเป็นเจ้าภาพ ล่าสุดปัวโตริโกในฐานะเจ้าภาพจัดการประกวดนางงามจักรวาลครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ในปี สองพันยี่สิบหก ก็ได้แจ้งคำขาดต่อ เอ็ม ยู โอ หรือ Miss Universe Organization ว่าต้องส่งผู้มีอำนาจตัดสินใจมาหารือเกี่ยวกับเงื่อนไขที่ชัดเจนโปร่งใส และตรวจสอบได้ของการจัดการประกวด ภายในวันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมา มิฉะนั้นการจัดการประกวดทั้งหมดจะถูกยกเลิก ผู้บริหารระดับสูงจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเปอร์โตริโกได้ออกคำขาดว่าการเป็นเจ้าภาพจัดการประกวด Miss Universe ในเปอร์โตริโกต้องโปร่งใสและเป็นธรรม โดยต้องได้รับการตรวจสอบผลคะแนน โดยบริษัทตรวจสอบบัญชีระหว่างประเทศ มิฉะนั้นสัญญาลิขสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพมูลค่ากว่า หก ล้านดอลลาร์สหรัฐจะถูกยกเลิก ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตและเงินลงทุนซึ่งมีมูลค่ารวมกว่า สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นเงินของรัฐบาลต้องมีความโปร่งใส นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าเจ้าภาพต้องการความมั่นใจในความยุติธรรมของการประกวดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีแถลงการณ์ออกมาอย่างชัดเจนว่าทาง เอ็ม ยู โอ จะตัดสินใจอย่างไร และทางเปอร์โตริโกจะยังเป็นเจ้าภาพในการจัดการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบหก อยู่หรือไม่ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป